After Work Podcast Give you good inspiration. ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work โดยผมโอ๊ต ปฐมพงศ์นะครับ เพื่อนๆที่กดเปิดฟังคลิปนี้กำลังรู้สึกเหนื่อยกันใช่ไหมครับ กับภารกิจหรือปัญหาชีวิตที่แตกต่างกันในแต่ละคน อาจจะเป็นสิ่งที่งานล้นมากเกินไปหรือเปล่า หรือมีเรื่องทุกข์ใจบางเรื่อง กำลังท้อแท้หรือรู้สึกผิด รู้สึกแย่กับตัวเองที่ยังทำไม่ดีพอกับสิ่งที่คาดหวังไว้ บางทีสิ่งที่เราทำในแต่ละวันเราอาจจะเต็มที่ที่สุดแล้วกับเวลานั้นๆและความพร้อมของร่างกายและจิตใจเราในตอนนั้น เคยนึกกันไหมครับว่าเราอาจจะใจร้ายกับตัวเองมากจนเกินไป หรือโทษตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ในแต่ละวันเราสามารถขอบคุณคนอื่นได้มากมาย ทั้งคนที่รู้จักและคนไม่รู้จัก บางทีคนที่ต้องการการขอบคุณเหล่านี้ ที่เราไม่เคยบอกเขาเลยก็คือตัวเราเองครับ เพื่อนๆเคยกล่าวขอบคุณตัวเอง หรือเคยเขียนขอบคุณตัวเองบ้างไหมครับ ถ้าไม่เคยในวันนี้เราจะมาบอกข้อดีของการขอบคุณตัวเองว่าดีอย่างไรบ้าง เผื่อจะเป็นวิธีที่เพื่อนๆทำแล้วรู้สึกดีขึ้นก็อาจเป็นได้นะครับ ข้อ 1 ทำให้ยอมรับตัวเองได้มากขึ้น มันเป็นเรื่องธรรมดาครับในชีวิตมนุษย์เราที่อาจจะทำผิดพลาดอะไรบางอย่าง อันนี้เราจมอยู่กับความรู้สึกผิดในข้อผิดพลาด อาจจะดูไม่ค่อยเฮลตี้กับจิตใจเราสักเท่าไหร่ เมื่อเรารู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงแล้วว่ามีที่มาจากอะไร บางครั้งเราควรที่จะต้องขอบคุณกับการผิดพลาดในครั้งนี้ เพื่อทำให้เราเติบโตขึ้น มีความคิดและจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น ขอบคุณที่ตอนนั้นได้เต็มที่กับศักยภาพของเราในตอนนั้นแล้ว การที่เรากล้ายอมรับและขอบคุณในข้อผิดพลาดเพื่อเรียนรู้ นี่แหละครับ จะทำให้เราเป็นคนที่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมได้ครับ ข้อ 2 คลายความเหนื่อยล้าลงได้ การที่ในแต่ละวันเราพบเจอกับภารกิจต่างๆมากมาย ปัญหางานต่างๆ หรือเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิด ที่เราจะต้องดำเนินตามความเคลื่อนไหวของโลกที่รวดเร็วเหลือเกิน จนบางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจจะบั่นทอนต่อความรู้สึกของเราได้ บางทีเราอาจจะต้องหัดขอบคุณตัวเองบ้างด้วยการพูดหรือเขียนบันทึก ก่อนนอนสัก3ข้อ สิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละครับ ถ้าเราทำในทุกๆวัน มันสามารถสร้างผลที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพจิตเราได้นะครับ ซึ่งถ้าสุขภาพจิตเราดี มันมักจะส่งผลต่อสิ่งอื่นๆ ในแต่ละวันของเราให้ดีขึ้นไปด้วยครับ และข้อ 3 ทำให้รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น การที่เราพยายามหาข้อดีของตนเองในแต่ละวัน มันจะช่วยให้เรารู้สึกดีกับตนเองมากขึ้น ภูมิใจในความเป็นเรามากขึ้น และอาจจะช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น รู้ถึงความต้องการของตนเองจริงๆ เมื่อเรามีพลังบวกกับตัวเองแล้ว มันมักจะไม่ใช่เรื่องยากครับ ที่เราจะแผ่พลังบวกนี้ไปให้กับผู้อื่น และจะทำให้คนรอบข้างรักเรามากขึ้นด้วยครับ และนี่ก็คือข้อดีคร่าวๆทั้ง 3 ข้อจากการที่เราหัดขอบคุณตัวเองบ้าง ที่ผมได้อ้างอิงข้อมูลมาจากไทยรัฐออนไลน์ การขอบคุณตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่ยากและไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ ที่เพื่อจะเป็นสิ่งที่ช่วยหรือเครื่องมือที่เฮลตี้ต่อสุขภาพจิตเราได้ครับ ลองทำดูครับ มันอาจจะส่งผลดีต่อชีวิตได้มากกว่าที่คิดนะครับ และในวันนี้ผมขอจบการแชร์เพียงเท่านี้นะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ After Work สวัสดีครับ